สวัสดีครับผม Kru Beer Jakkrapan สำหรับ EP นี้นำคลิปเทคนิคการฝึกกระชับกล้ามเนื้อหลังสไตล์ครูเบียร์มาอัพลงให้ทุกท่านได้รับชม ท่าแรกที่ครูเบียร์ใช้เป็นท่าเปิดสำหรับการเล่นหลังในวันนี้ก็คือท่า lat pull down เซตแรกทำด้วยการหงายมือจับบาร์มือสองข้างวางในตำแหน่งคู่ขนานกับไหล่ทั้งสองข้าง ล็อกสะบักสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดพร้อมกับดึงบาร์ลงมาอยู่ในระดับคาง ปล่อยขึ้นหายใจเข้าดึงลงหายใจออกทำต่อเนื่องให้ได้อย่างน้อย 10 ถึง 15 ครั้งใน 1 เซตหรือว่าถ้าทำตามจำนวนครบแล้วแรงยังเหลือๆก็สามารถทำต่อเนื่องไปต่อจนหมดแรงได้นะครับ และครั้งสุดท้ายก่อนจบเซตเกร็งกล้ามเนื้อนิ่งเหยียดแขนขึ้นแล้ววาง ต่อด้วยการฝึกกล้ามเนื้อหลังท่าต่อไปเลยครับ ทีนี้เปลี่ยนจากหงายมือเป็นคว่ำมือวางมือขนานกับศอกทั้งสองข้าง อยู่ในท่าเตรียมพร้อมสูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดดึงลงหายใจเข้าปล่อยขึ้นหายใจออกดึงลงหายใจเข้าปล่อยขึ้นหายใจออกทำให้เหมือนกันกับท่าแรกเซตแรกนะครับ ทำด้วยการปล่อยขึ้นดึงลงปล่อยขึ้นดึงลง 10 ถึง 15 ครั้งหรือ 15 ถึง 20 ครั้งตามจำนวนที่ตั้งไว้ในใจนะครับทำให้ได้ไปสุดจนหมดแรง และครั้งสุดท้ายก่อนจบเซตคือเกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ 3-5 วินาทีแล้วค่อยวาง ต่อด้วยการฝึกเล่นหลังท่าต่อไปเลยครับ ทีนี้เปลี่ยนจากจับแคบเป็นจับกว้างคือมือจับกว้างกว่าตำแหน่งศอกนะครับก่อนหน้านี้ก็คือมือจับขนานกับศอกทีนี้กว้างกว่าศอกนะครับ โดยทำเหมือนกันกับท่าฝึกที่ผ่านมา ฝึกท่านี้คือจะเน้นกล้ามเนื้อปีกที่ต่ำลงมาตรงเอวนะครับ แต่ระบบร่างกายหรือฟังก์ชันร่างกายจะทำงานร่วมระหว่างกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อหลังนะครับ เริ่มจากแขนส่งกำลังไปหาหลังและหลังออกแรงส่งกำลังไปหาแขน และก่อนจบเซตครั้งสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมคือค้างไว้ 3-5 วินาทีแล้วค่อยวาง ต่อด้วยการฝึกหลังท่า barbell row ฝึกหลังท่านี้แนะนำให้เลือกใช้น้ำหนักที่พอดี ใช้น้ำหนักพอดีร่างกายจะ control ง่ายโฟกัสได้ตรงจุด การฝึกกล้ามเนื้อหลังท่านี้สำหรับมือใหม่อาจจะมองว่ายาก แต่ถ้าฝึกทำบ่อยๆแล้วจะชินไปเองทำได้ง่ายขึ้นฝึกได้ง่ายขึ้นท่านที่คิดว่าหลังตัวเองยังแคบอยู่แนะนำให้ฝึกท่านี้บ่อยๆนะครับแล้วหลังคุณจะกว้างขึ้น หลังจากฝึกด้วยวิธีคว่ำมือจับบาร์แล้วทีนี้เปลี่ยนมาหงายมือจับบาร์ ข้อแตกต่างระหว่างหงายมือจับบาร์และคว่ำมือจับบาร์ก็คือ คว่ำมือจับบาร์เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังช่วงบน หงายมือจับบาร์เป็นการฝึกกล้ามเนื้อหลังช่วงล่าง ทำสลับกันโดยคว่ำมือจับบาร์และหงายมือจับบาร์ในแต่ละเซตนะครับ ส่วนจำนวนครั้งที่ทำในแต่ละเซตและจำนวนเซตที่ฝึกในแต่ละครั้งขึ้นอยู่ที่การกำหนดครับ ต่อด้วยการฝึกหลังท่าต่อไปเลยครับ ท่าฝึกท่านี้เรียกว่า Barbell Deadlift มือสองข้างซ้ายขวาหงายและคว่ำสลับจับบาร์ข้างขาและเท้าทั้งสองข้างซ้ายขวา แขนตึงหลังตรงก้มลงหยิบบาร์แล้วยืนขึ้นอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ก้มโน้มตัวไปข้างหน้าช้าๆพร้อมกับย่อเข่าตาม ก้มลงหายใจเข้ายืนขึ้นหายใจออกทำให้ได้ 10 ถึง 15 ครั้งใน 1 เซต หรือถ้ารู้สึกว่ากำลังร่างกายยังเหลือๆก็ไปต่อได้นะครับทำให้ได้ 15 ถึง 20 ครั้งในเซตนั้น ถ้ารู้สึกว่าน้ำหนักที่กำลังใช้อยู่เบาเกินไปก็สามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้ในเซตต่อไปนะครับ ต่อด้วยการฝึกกล้ามเนื้อหลังท่าต่อไปเลยครับ Close Grip Barbell Pull Over การฝึกท่านี้จะคล้ายๆกันนะครับกับการฝึกกล้ามเนื้ออกท่า Dumbbell Pull Over หรือว่า Barbell Pull Over นะครับ ต่างกันตรงที่การยกแล้วทิ้งน้ำหนักไปเลยหัว ลงไปลึกกว่าการฝึกกล้ามเนื้ออก เกร็งหลังออกแรงจากกล้ามเนื้อหลังเป็นหลัก ถ้าเป็น Chest Pull Over จะทิ้งน้ำหนักลงไม่ลึกมากเต็มที่อยู่ในระดับหน้าผากเป็นหลัก เช่นเดียวกับการฝึกหลายๆท่านะครับ ก็คือจำนวนครั้งที่ฝึกก็คือ 10-15 ครั้งต่อใน1เซต ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ลงช้าขึ้นเร็ว ลงช้าขึ้นเร็วนะครับ ลงเหยียดแขนหน่อยๆขึ้นพับศอกนิดๆลงเหยียดแขนหน่อยๆขึ้นพับศอกนิดๆครับ ครั้งสุดท้ายก่อนจบเซตเกร็งกล้ามเนื้อเข่าขึ้นมารับสปริงตัวลุกขึ้นนั่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาเปิดรับชมรับฟังคลิปนี้ และต้องขออภัยหากผิดพลาดท่าที่ฝึกภาษาที่ใช้ อาจมีถูกบ้างผิดบ้าง พร้อมนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น และสุดท้ายนี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปที่ดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพสำหรับผู้รักในการดูแลสุขภาพคิดเปลี่ยนแปลงรูปร่างด้วยฟิตเนส